โอ้โหนี่ท่านผู้ชมผมมาเจอรอยนี่ฮะ ขุดดินทับหญ้าโคตรใหม่ท่านผู้ชมเนี่ยป๊าดท่านผู้ชมนี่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 อีกนี่อีกท่านผู้ชมเอ้ยเฮ้ยท่านผู้ชม กัดใหม่ๆเลยท่านผู้ชมเนี่ยเฮ้ย รู้เรื่องเลยท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวลองดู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 นี่ฮะน่าจะกัดเมื่อคืนนี่ท่านผู้ชมเนี่ยเฮ้ยเขียวเปิดท่านผู้ชมนี่นะโอ้โหดูมันกัดเละเทะเลยท่านผู้ชมเนี่ย สุดยอดท่านผู้ชมเนี่ยเต็มไปหมดเลยกัดเละเลยนานี่ฮะไอ้เลยท่านผู้ชมเนี่ยจัดนี่เลยฮะกับเหล็กชุดโมสไซค์อะไรช่างสายล่าเนี่ยเหยื่อขี้ใต้ท่านผู้ชมเนี่ยตามด้วยน้ำหอมช่างสายล่าเรียกเข้าเหยื่อฮะสองทีฮะ หนึ่งสองนี่ครับไหนเลยท่านผู้ชมจัดไปท่านผู้ชมเราจะเรียกมันขึ้นมาท่านผู้ชมนะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเข้าเลยท่านผู้ชมจัดไปดูกัน มาท่านผู้ชมเรามาดูกันว่ามันจะทนน้ำหอมช่างสายล่าได้ไหมท่านผู้ชมมันมาแล้วมันมาแล้วใช่หรือเปล่าท่านผู้ชมนะอยากดุมรับดุมรับดุมรับมาเลยท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> มาแล้วมั้งมาแล้วมั้งท่านผู้ชมนะคงยังไม่ใช่ใหญ่ยาวแล้วนะ <laughs> ใหญ่ยาวไม่เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดูอย่างนี้ไม่น่าจะใช่ใหญ่ยาวแล้วท่านผู้ชมแล้วอยากขยับบุบบับบุบบับบุบบับอย่างนี้โอ้โหมันจะต้องเป็น อะไรไอ้คนดำแน่ๆเลยท่านผู้ชมเนี่ยดูดิดูดิคืออะไรคืออะไรคืออะไรโผล่ดิโผล่ดิจ้าเอ๋จ้าเอ๋มาหน่อยจ้าเอ๋มาหน่อยนั่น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 เล่นกล้องเลยท่านผู้ชมนั่นแน่นั่นแน่เอาแล้วนั่นไงท่านผู้ชมโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห ตัวไม่เล็กเหมือนกันนี่หว่าท่านผู้ชมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเล็กไหมเฮ้ยไม่โตเท่าไหร่ท่านผู้ชมเฮ้ยมันกัดกลับท่านผู้ชมชิบหายแล้วท่านผู้ชมเฮ้ย มันกัดกลับลากไปแล้วท่านผู้ชมเอาเฮ้ยโอ้โหตัวนี้ร้ายกาจท่านผู้ชมเนี่ยเฮ้ยมันจะเอาไปทำอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม <laughs> กับผมนะท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเอาไปไหนเนี่ยเฮ้ยท่านผู้ชม <laughs> งานเข้าแล้วมั้งเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรท่านผู้ชมมันลากกลับลงไปแล้วท่านผู้ชมมันคมคืนกลับผมแล้วท่านผู้ชม <laughs> ชิบหายแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยมันทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวกลับร้านเลยนะเฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆท่านผู้ชม <laughs> เอาท่านผู้ชมฟังเสียงฟังเสียง เอาท่านผู้ชมเรียบแล้วมั้งท่านผู้ชมไปฮะเอาเหลือไหมท่านผู้ชมไปชมกันเลยครับผมไปฮะโดนไหมโดนไหมโดนไหมท่านผู้ชมโดนไหมโดนไหมอ้าวเฮ้ยท่านผู้ชม ชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันเข้ายังไงวะเนี่ยท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีรอยหนูเลยอ่ะ เอ้ย โอ้ยเฮ้ยเสียของแล้วมั้งอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเนี่ย ไม่มีรอยหนูเลยไม่มีรอยหนูเลยท่านผู้ชมโอ้ท่านผู้ชมเนี่ยสงสัยน่าจะเข้าหลังกับท่านผู้ชมผมยังไม่ได้ดูกล้องท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> เสียของเลยผมเดี๋ยวเรามาตามกันต่อผมสวัสดีครับ